มาอีกแล้ว มาอีกแล้วพี่น้อง
ว้ายอีหยังหลักมาพอนายอำเภอฤทธิสาร
อ้าวกการระบาดรอบใหม่ของโรคโควิด-19 นั่นเด้ยายบ่ได้ยินข่าวบ่
ตายเด้อเด้อผู้ขารอบแรกกระจนเง่าเบิดรอบไม่กะสิมาติดติดสิไปใสมาใสได้ระบาดนี่โอ้ยย่านเด้ย่านโควิด-19
บ่ต้องย้านบ่ต้องย้าน หากเข้าระวังตัวป้องกันตัวเองดี เชื้อโรคโควิด-19 ก็เฮ็ดหยังเฮาบ่ได้ดอก
เฮ็ดจังไหนล่ะจ้าท่านนายอำเภอ
สวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่าง อย่าไปหมองที่คนหลายๆแออัดล้างมือดูๆกินอาหารฮ้อน ใส่ซ้อนส่วนตัวดูแลใส่ใจสุขภาพให้แข็งแรงอยู่ตลอดเวลา และที่สำคัญเป็นหูเป็นตาให้หมู่บ้านชุมชนของเจ้าของพ่อผู้เดินทางกลับจากต่างจังหวัด โดยเฉพาะจังหวัดที่มีการระบาดของโรคให้ฟ้าวแจ้งพ่อผู้ใหญ่บ้านอสมเจ้าหน้าที่สาธารณสุขสิได้แนะนำแนวทางในการปฏิบัติโตได้ถูกต้องซอยกันเด้อ
<coughs> โอ้ยคือไอกระดอแท้ล่ะ <coughs> บ่แม่นที่เป็นโควิดละบ่บาดนี้
หากเป็นไข้ไอ เจ็บข้อ หอบเมื่อย การรับรู้รสหรือกลิ่นหายไป ให้ฟ้าวไปปรึกษาเจ้าหน้าที่สาธารณสุขรพสตใกล้บ้าน หรือรับการตรวจและก็ให้คำแนะนำเบื้องต้นเฮาคนไทยหัวใจฮักชาติซอยกันเด้อพี่น้อง
ซอยกันเด้อจ้าซอยกัน
รอวันสิ้นฤทธิ์กับโรคโควิด-19 หายไปจากแผ่นดินควานทองแดนสยาม พลังสามัคคีบวกน้ำใจงดงาม
พลังสามัคคีบวกน้ำใจงดงาม
ลงสู่ศึกกลางสนามกับโรคโควิด-19 ลงสู่ศึกกลางสนามกับโรคโควิด-19